สวัสดีครับผมโชคจากช่องดินดีอยู่ดีนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ OSUKA นะครับรุ่น OCBC ห้าหนึ่งสอง กันเผื่อใครกำลังมองหาใครกำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาช่วยทุกคนนะครับให้ข้อมูลแล้วก็เพื่อประกอบการตัดสินใจกันครับ เครื่องตัดหญ้า OSUKA นะครับรุ่น OCBC ห้าหนึ่งสอง เนี่ยพอเราซื้อมาในชุดนะครับเขาจะให้ตัวเครื่องตัดหญ้ามานะครับเราจะต้องนำมาประกอบเองนะครับซึ่งตัวเครื่องตัดหญ้าของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะปลดได้นะฮะ ตัวข้อต่อของเขาเนี่ยเราสามารถปลดได้เนี่ยตรงนี้มันจะมีข้อต่อปุ๊บนะฮะแล้วก็สามารถที่จะพับเก็บได้แบบนี้เลยนะฮะส่วนตัวใบมีดตัวกาดอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็จะถอดมาให้นะครับเราก็นำมาประกอบเองแต่การประกอบเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเราสามารถที่จะประกอบเองได้นะครับ ในตัวชุดของเขาเนี่ย จะมีแบตเตอรี่มาให้พร้อมกันสองก้อนโดยแบตเตอรี่ที่เขาแถมมาให้นะครับตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ห้าแอมป์อาวร์นะครับจำนวนสองก้อนด้วยกันยี่สิบโวลต์นะครับใช้ใส่ไปปุ๊บนะปุ๊บ แบบนี้นะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะทำงานแล้วก็ตัดได้เลยในชุดเขาจะแถมที่ชาร์จแบตเตอรี่มาให้นะครับชาร์จพร้อมกันทีเดียวได้สองก้อนเลยนะตรงนี้นะฮะให้มาทั้งแท่นแบบนี้เลยต่อมาก็เป็นเลื่อยวงเดือนครับตัวเลื่อยวงเดือนตัวนี้มีขนาดสิบนิ้วด้วยกัน แล้วก็เป็นตัวใบตัดพลาสติกนะครับโดยใบตัดพลาสติกนะครับที่เป็นอะไหล่ตรงนี้นะฮะเขาจะให้มาทั้งหมดด้วยกันห้าคู่นะครับสิบอันเวลาใช้งานก็นำไปประกอบกับจาน ใบตัดพลาสติกแบบนี้นะครับอันนี้คือผมใช้งานไปแล้วนะและเขาก็ยังแถมใบตัดทรงมะละกอแบบนี้มาให้ด้วยอีกหนึ่งอันนะครับเท่ากับว่าเขาจะให้ใบตัดมาทั้งหมดสามแบบด้วยกันนะครับ ในถุงใส่เครื่องมือนะครับก็จะมีประแจแล้วก็มีหกเหลี่ยมมาให้ทีนี้เรามาพูดถึงข้อดีนะครับของเครื่องตัดหญ้าที่ใช้แบตเตอรี่แบบนี้นะครับในฐานะที่ผมเคยใช้เครื่องตัดหญ้าที่เป็นน้ำมันมาก่อนนะครับผมรู้สึกว่าข้อดีของเขาคืออย่างแรกเลยคือเราไม่ต้องทนเหม็นนะครับกับกลิ่นน้ำมันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบนซินกลิ่นของน้ำมันเครื่องก็ดีนะฮะไม่มีกลิ่นเลยเพราะเขาใช้แบตเตอรี่ใช่ไหม ข้อสองก็คือการดูแลรักษาในเครื่องแบตเตอรี่เนี่ยน้อยมากๆนะครับเราแค่เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ใช้งานเสร็จก็เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จนะครับแต่สำหรับเครื่องน้ำมันเนี่ยมันต้องดูแลรักษาเยอะไม่ว่าจะเป็นคาร์บูเรเตอร์หัวเทียนระบบการเติมน้ำมันการล้างลูกสูบการเปลี่ยนลูกสูบ มีอะไรอีกล่ะการใส่จระบีที่เพลาการใส่จระบีจระบีที่บริเวณหัวเกียร์นะครับ เนี่ยยังไม่ได้ออกไปตัดเลย เราต้องใช้น้ำมันเครื่อง ทู ที ผสมกับน้ำมันเบนซินในอัตราส่วนที่เหมาะสม แล้วก็เทใส่ลงไปในเครื่องเขย่าแล้วก็เทใส่ลงไปในเครื่องแล้วหลังจากนั้นก็ออกไปตัด ทีนี้เวลาจะสตาร์ทก็สตาร์ทติดยาก อันนี้คือเป็นข้อจำกัดของเครื่องน้ำมันนะครับแต่ในสำหรับเครื่องแบตเตอรี่เนี่ย มันไม่มีข้อจำกัดแบบนั้นเลยมันสามารถข้ามไปได้หมดชาร์จแบตเต็มปุ๊บเสียบปุ๊บ กดสวิตช์ใช้ตัดได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีของเขา อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนั่นก็คือในเรื่องของมลภาวะทางเสียงนะครับมลภาวะทางเสียงในส่วนของเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่น้อยมากๆเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าคือเขาทำงานด้วยมอเตอร์เนาะแล้วมอเตอร์ของเขาเนี่ยอ๋อลืมบอกไปมอเตอร์ของเขาเป็น บัสเลส เพราะฉะนั้นเขาทำงานเงียบทำงานได้ ความร้อนน้อยกว่ามอเตอร์ที่ใช้แปรงถ่านเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี้ยอะไรก็ตามที่เป็นมอเตอร์เนี่ยเขาใช้เป็น บัสเลส หมดแล้วนะครับก็คือไม่มีแปรงถ่านนั่นเองนะฮะความร้อนน้อยกว่าเสียงเบากว่า นี่คือข้อดีเหลือๆล้นๆนะครับของเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดีสำหรับเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่นะฮะข้อเสียอย่างแรกเลยที่ผมรู้สึกก็คือว่าถ้าใครที่ใช้เครื่องตัดหญ้าน้ำมันแล้วจะชินกับการกรอคันเร่งนะครับจะเลี้ยงรอบเลี้ยงคันเร่งต่างๆเพื่อเข้าตัด ตามที่ต่างๆถ้าใครใช้น้ำมันนะสามารถทำได้อย่างเนียนยิ่งคนที่ กรอคันเร่งเก่งๆหรือว่าใช้เครื่องตัดหญ้าน้ำมันมานานๆนะครับเขาก็จะกรอคันเร่งได้ดีเลี้ยงรอบได้ดีไล่รอบได้ดีนะครับจะตัดด้วยความเร็วเท่าไหร่ก็ได้ต่ำก็ได้สูงก็ได้ แต่ในเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ไม่สามารถที่จะกรอรอบได้กดคันเร่งปุ๊บ กดสวิตช์ไกลแบบนี้ปุ๊บ นะครับก็ทำงานเลยมอเตอร์ก็ค่อยๆสตาร์ท นะครับ soft start ก็ค่อยๆหมุนไล่รอบขึ้นไปนะครับเวลาจะหยุดก็คือ stop เลยนะครับ จึงไม่สามารถที่จะกรอรอบได้ในเครื่องตัดหญ้าที่เป็นแบตเตอรี่นั่นเอง โอเคอาจจะมีอีกข้อหนึ่ง ก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการตัด เนื่องจากแบตเตอรี่ ห้า แอมป์ของโอซูกะตัวนี้นะครับเขาจะสามารถตัดได้นะครับในที่ความเร็ว ห้าพัน รอบนะครับความเร็วต่ำของเขาเนี่ย ตัดได้อยู่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง ไม่เกินเนี้ยนะครับกลมๆเลยชั่วโมงหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณใช้ความเร็วรอบสูงสุดคือ เจ็ดพัน รอบเนี่ยคุณจะตัดได้ประมาณเอ่อ maybe ว่า สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ขึ้นอยู่กับว่าคุณกดแช่นานหรือเปล่าเพื่อนๆลองตัดสินใจเอานี่เป็นข้อมูลให้นะครับส่วนระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ขนาด ห้า แอมป์อาว นะครับใช้เวลาชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่เต็มๆตัดได้เต็มที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกลมๆนะครับอันนี้ก็คือคุณสมบัติของเครื่องตัดหญ้านะครับ ของ OCBC ห้าหนึ่งสอง ของ OSUKA นะครับตัวนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแล้วก็อยากจะได้เครื่องตัดหญ้าที่ทั้งเงียบทั้งแรงทั้งประหยัดน้ำมันไม่มีกลิ่นไม่เหม็นน้ำมันไม่เสียงเบาด้วยเพื่อนๆกดดูในตะกร้าได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องตัดหญ้าของโอซูกะนะครับก็เขียนคอมเมนต์กันเข้ามาถามได้นะครับคลิปนี้เอาประมาณนี้บ๊ายบาย